นะครับบริษัทเองเนี่ยยึดแนวทางในการทำธุรกิจขายตรงเลยนะครับตามหลักเกณฑ์ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับกำหนดอย่างเคร่งครัด ครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับคณะกรรมการนะครับบริหารของ Topup ทูริช นะครับพร้อมด้วยสมาชิกนะครับได้มาที่กองปราบปรามเพื่อที่จะมาขอ ยื่นหนังสือร้องเรียนนะครับขอความเป็นธรรมนะครับ จากเจ้าหน้าที่นะครับกรณีที่บริษัท Topup ทูริช เนี่ยถูกกลุ่มคนนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับมาร้องเรียนนะครับแล้วก็แถลงข่าวว่าธุรกิจ Topup ทูริช เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดำเนินการเป็นแบบแชร์ลูกโซ่ นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับบริษัท Topup ทูริช เองแล้วรวมทั้งสมาชิกทั้งหลายทั่วประเทศได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับเพราะทันทีที่มีข่าวนี้ออกไปนะครับก็สร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับผู้คนแล้วนะครับสมาชิกทุกคนจะต้องตอบคำถามจากผู้คนที่สงสัยแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามจำนวนมากนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหา กับธุรกิจ อย่างใหญ่หลวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ พวกเราจึงได้เดินทางมาที่นี่กันนะครับซึ่งตามที่เป็นข่าวนะครับที่มีบุคคลจำนวนหนึ่งนะครับได้นำเรื่องราวเข้าร้องทุกข์มาอย่างที่กองบังคับการกองปราบนี่นะครับ โดยกล่าวหาเรานะครับบริษัทขอเรียนนะครับว่า รูปแบบวิธีการในการดำเนินธุรกิจปัจจุบันของบริษัทนี่นะครับบริษัทได้ยึดแนวทางการทำธุรกิจในรูปแบบขายตรงนะครับตามหลักเกณฑ์ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเนี่ยได้กำหนดอย่างเคร่งครัดทุกประการ นะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลังจากที่เราได้รับใบอนุญาตประกอบขายตรงแล้วนะครับทางบริษัทเองนะครับก็ได้ให้ความระมัดระวังในการทำธุรกิจนะครับอย่างเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเองคำนึงถึงนักธุรกิจที่เข้าร่วมธุรกิจกับเรานะครับรวมถึงผู้บริโภคเนี่ยครับเป็นประการสำคัญ โดยเฉพาะนะครับสมาชิกที่เข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทเนี่ยนะครับบริษัทขอยืนยันนะครับว่าทางบริษัทเองเนี่ย ไม่เคยละเลย หรือผิดเงื่อนไขข้อตกลงในด้านการจ่ายตอบผลตอบแทน กับสมาชิกแม้แต่รายเดียว นะครับงั้นดังนั้นในการที่มีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มที่กล่าวอ้างว่าได้รับความเสียหาย จึงเป็นการกล่าวความเท็จนะครับที่ไม่มีมูลแม้แต่ประการใดนะครับ เนื่องจากบริษัทเองมีสมาชิกที่ซื้อแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ ไอ ที เอส จำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่าล้านรหัสนะครับซึ่งบริษัทจะต้องดูแลนะครับแล้วก็ตลอดเวลาก็ไม่เคยปรากฏ ว่ามีสมาชิกท่านใดนะครับที่มีการร้องเรียนในลักษณะเช่นนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นหากที่ผู้กล่าวอ้างเนี่ยเขาได้รับความเสียหาย และเขามีเจตนาที่ดีหรือคิดว่าเสียหายจริง เหตุใด ผู้กล่าวอ้างเหล่านั้นจึงไม่มาแจ้งที่บริษัท เพื่อให้บริษัทนั้นนะครับได้ดำเนินการหรือชำระค่าเสียหายหรือหากความเสียหายจริงบริษัทเองนะครับก็พร้อมและก็ยินดีอยู่แล้วนะครับที่จะรับผิดชอบในทุกๆกรณีนะครับตามกฎหมายขายตรงที่ได้ระบุไว้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือครับที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าการที่ผู้ที่กล่าวอ้างตนว่าเป็นผู้เสียหายเหล่านี้นะครับ จากการแถลงข่าวหรือออกรายการทีวีเมื่อวานนี้นะครับบุคคลเหล่านั้นกลับไม่สามารถกล่าวยืนยันได้นะครับว่าเขาเสียหายอย่างไร นะครับแต่คนเหล่านั้นนะครับไปหลงเชื่อกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม นะครับที่ตั้งตัวขึ้นมาเป็นชมรม นะครับ แล้วก็มาดำเนินคดีกับบริษัท นะครับมาแถลงข่าวแล้วก็หวังทำลายชื่อเสียงของบริษัทครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับหรือวัตถุประสงค์อาจจะต้องการที่จะทำให้บริษัทกิจการนั้นจะต้องมีการอันที่ต้องเลิกลาไปด้วยนะครับ ประการสำคัญนะครับ การกล่าวอ้างกล่าวหาว่าบริษัทเองเนี่ยดำเนินธุรกิจแชร์ลูกโซ่เนี่ยทางบริษัทเองนะครับ ยินดีอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบจากหน่วยงานภาครัฐหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจเครือข่ายขายตรงก็แล้วแต่เพราะตลอดเวลาปีกว่าสองปีที่ผ่านมาเองบริษัทเองนะครับได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบมาทุกๆกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสคบนะครับเราผ่านกระบวนการเหล่านี้มามาจบสิ้นเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำแต่ถึงแม้ นะครับถ้ามีผู้ที่กล่าวอ้างอย่างนั้นจริงบริษัทเองก็ยังยินดีที่จะให้ตรวจสอบนะเพราะเรารู้ว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ต้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากนะครับแล้วเราจะต้องดำเนินธุรกิจอย่างด้วยความโปร่งใสอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทมีนโยบายและมีเจตนารมณ์ที่ทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นเราจึง ยินดีนะครับที่ให้ทุกๆหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ ก็อย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่ทางบริษัทอยากจะเรียนชี้แจงก็คือว่า ธรรมชาตินะครับของธุรกิจขายตรงเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ต้องมีกฎหมายพรบขายตรง แล้วก็การตลาดแบบตรงนะครับรองรับอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับบริษัทที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการขายตรงเนี่ย ก็จะไม่ใช่กิจการเถื่อนนะครับหรือว่าเป็นกิจการที่ทำอะไรนอกกฎหมาย ตามที่ผู้กล่าวอ้างเนี่ยได้กล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ เพราะถ้าเราไม่ดำเนินการตามหลักกฎหมายแล้วนะครับผู้ประกอบการก็ไม่รู้ว่าจะใช้หลักอย่างไรในการดำเนินธุรกิจเพราะฉะนั้นเหตุนี้เองนะครับการที่บริษัทเองนะครับ ได้รับการกล่าวหานะครับซึ่งสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นทั้งทั้งที่บริษัทเองมีเจตนารมณ์และมีวิธีการดำเนินธุรกิจในกรอบของกฎหมายมาตั้งแต่ต้นนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องร้องขอความเป็นธรรมนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ช่วยพิจารณานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยความยุติธรรมและโปร่งใสด้วยนะครับในกรณีที่ผู้กล่าวอ้างเนี่ยได้มาร้องเรียนเอาไว้นะครับซึ่งเท่าที่ได้ ดูข้อมูลนะครับผู้กล่าวอ้างได้ร้องเรียนในหลายๆประเด็นเช่นกล่าวหาว่า Topup ทูริช เนี่ยได้สคบปลอมนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับบริษัทเอง Topup ทูริช เองนะครับได้นำหลักฐานก็คือใบอนุญาตนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในการอนุมัติให้ Topup2Rich เนี่ยเป็นธุรกิจขายตรง อย่างถูกต้องตามกฎหมายมาแสดงให้กับสื่อมวลชนได้ดูแล้วนะครับซึ่ง สินค้านะครับที่ถูกระบุไว้ในใบอนุญาตขายตรงก็คือซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จระบบแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส นะครับซึ่งอันนี้เองนะครับคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของเรานะครับธุรกิจเรานะครับถูกระบุไว้ในใบอนุญาตขายตรงอย่างชัดเจนว่าสินค้าคือระบบ ไอ ที เอส นะครับดังนั้นสมาชิกนะครับที่ซื้อระบบ ไอ ที เอส ไปใช้นะครับและมีการนำ ไอ ที เอส นี้นะครับระบบแอปพลิเคชันเนี่ยไปขายต่อสมาชิกก็จะมีได้รับผลกำไรจากการขายปลีกนะครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้โดยสมาในเงื่อนไขที่ขออนุญาตไว้ที่สคบนั้นนะครับ สมาชิกซื้อแอปพลิเคชันในราคาสมาชิก หนึ่งพันห้าร้อย บาทและนำไปขายต่อให้กับลูกค้านะครับ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ถูกระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่อยู่ในเอกสารของทางสคบนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจของการล่าหัวคิวชวนคนมาแล้วก็ได้เงินจากค่าแนะนำจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับธุรกิจขายตรงจะต้องมีสินค้านะครับแล้วก็มีการรายได้กำไรที่เกิดจากการขายสินค้านะสินค้าของเราคือระบบ ไอ ที เอส และสมาชิกจะมีรายได้ก็ต่อเมื่อสมาชิกได้มีการขายระบบ ไอ ที เอส ให้กับผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับและก็ใช้ ไอ ที เอส ในการอำนวยความสะดวกในการเติมเงินและก็ในการซื้อสินค้าอื่นๆที่ Topup2Rich ได้เข้าไปร่วมเป็น partner ด้วยนั่นเองนะครับเพราะนั้น เเป็นเรื่องของปกติครับสำหรับผู้ที่ซื้อซอฟต์แวร์ ไอ ที เอส ไปแล้วนะครับหากผู้ซื้อหรือสมาชิกนะครับเหล่านั้นนะครับไม่ทำธุรกิจตามแผนการตลาด นะครับที่บริษัทกำหนดไว้นะครับ สมาชิกเหล่านั้นก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนทางธุรกิจ
อะไรนะโทรศัพท์โทรแล้วรวยอะไรกรณีอย่างนั้นนะฮะ คือส่วนใหญ่เขา คนที่เขาไม่ค่อยจะรู้นะฮะเขาก็หวังจะรวยก็ว่างั้นเถอะถ้าสมัครแล้วเรื่องยังไงก็มีแต่รวยแต่รวยอะไรเงี้ย
เจ็ดรหัสครับ
อ๋อคนเดียวจะสมัครเจ็ดรหัสนะคะ
ครับผมแล้วก็สมัครให้พี่สาวกับแม่ด้วย
อ๋อ
ก็อีกคนละสามรหัส
ทำไมถึงสมัครเยอะขนาดนั้น
ก็มีเติมเงินให้ตัวเองด้วยแล้วก็เติมให้ในครอบครัวด้วยครับ แล้วก็หวังอยากจะได้เงิน
อ๋อ
ตรงนี้
อยากจะได้เงินจากการบอกต่อสมาชิกอย่างนั้นใช่ไหมคะที่ที่บริษัทเขาได้เคยแนะนำเอาไว้
ครับผม ใช่ครับ
นะก่อนที่จะเข้าไปทำธุรกิจได้มีการตรวจสอบข้อมูลหรือหารายละเอียดอื่นๆก่อนตัดสินใจบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ได้หาครับแต่แบบดูการโฆษณาทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะแล้วพอหลังจากที่เราไม่ได้รับผลประโยชน์ตามที่บริษัทได้เคยโฆษณาไว้เราทำยังไงคะ ได้ไปติดต่อสอบถามไหมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผมไม่ได้เงินตามที่มีโฆษณาไว้ครับ
ไม่ได้ไปติดต่อ
ได้ซักถามไหม
ครับผม ก็เห็นว่ามันไม่ได้แล้วก็เลยหยุดทำ
ไม่ไม่ได้
นะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ได้ขายของเขาก็ย่อมไม่มีรายได้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่เขาเองก็ยังสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จเนี่ยได้ตลอดไปนะครับเพราะว่าในการซื้อซอฟต์แวร์ ไอ ที เอส ไปใช้นั้นนะครับเป็นการซื้อครั้งเดียวนะครับตลอดชีพนะครับและเขาก็สามารถใช้ไปจนตลอดโดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าบริการรายเดือนรายปีอีกต่อไปนะครับว่านี่คือประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการซื้อ ไอ ที เอส ไปใช้นั่นเองนะครับซึ่ง บริษัทเองนะครับตระหนักดีนะครับว่าในการทำธุรกิจตามกรอบกฎหมายเนี่ยนะครับ แต่เนื่องจาก ธุรกิจขายตรงเนี่ยครับเป็นธุรกิจที่มันบางครั้งนะครับเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากแน่นอนครับอาจจะมีคนบางกลุ่มบางคนนะครับที่ไปชี้นำในทางที่ไม่ถูกต้องบ้าง แต่ก็ถือว่าจำนวนน้อยครับซึ่งถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เองนะครับบริษัทเองนะครับก็มีมาตรการอยู่แล้วนะครับในการที่จะกำกับดูแลมีบทลงโทษนะครับเพื่อที่จะและบริษัทเองก็ไม่ได้มีการละเลยในประเด็นนี้นะครับเรามีการอบรมให้ความรู้นะครับมีการฝึกสอนกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาทำธุรกิจเรามีคู่มือมีระบบนะครับที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้และก็สิ่งที่ผมอยากจะตอกย้ำก็คือว่าธุรกิจนะครับ จะต้องมีการทำงานถึงจะมีรายได้นะครับธุรกิจที่ถูกต้องนะครับจะต้องทุกคนจะต้อง นอกจากที่เขาจะลงทุนแล้วเขาต้องมีการทำงานด้วย
คือว่าบริษัทเนี่ยนะครับใช้โฆษณาคำว่า เติมเงินแล้วรวยตามโบรชัวร์ก็คือเปลี่ยนรายได้ให้เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ โดยใช้เว็บไซต์นะครับ
โฆษณาโอเคทางไหนทางสื่ออะไร
ทางเว็บไซต์นะครับทั้งสื่อวิทยุและสื่อทางเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ทำให้คนหลงเชื่อโดยใช้สโลแกนคำว่า เติมเงินและรวยสามเดือนหกเดือนได้เงินแสนเงินล้าน
ลงเงินอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ได้เงินแล้วเกิดจากการชักชวนแบบผิดๆว่าสมัครเถอะอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องทำอะไรก็เดี๋ยวก็ได้เงินอันนี้คือมันมันเกิดขึ้นแต่อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการแล้วมันเกิดขึ้นกับทุกๆเครือข่ายเช่นเดียวกันนะครับเราต้องแก้ไข นะครับไม่มีธุรกิจไหนครับที่ได้เงินโดยที่ไม่ต้องทำอะไรและอยู่เฉยๆจะได้เงินเพราะนั้นนี่คือเจตนารมณ์และสิ่งที่เราประกาศมาโดยตลอดว่า Topup ทูริช เองก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่จะมีรายได้ก็ต่อเมื่อเขาจะต้องทำงานนะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม กลไกแล้วก็แผนการตลาดที่บริษัทได้กำหนดนะครับและแน่นอนครับสิ่งที่บริษัทได้ยึดหลักการทำธุรกิจเนี่ยเรายึดหลักนะครับตามมาตรฐานวิชาชีพขายตรงมาโดยตลอด นะครับ ซึ่งตัวนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากเลยนะครับเราทำธุรกิจที่ไม่ได้ผิดแผกไปจากธุรกิจขายตรงอื่นๆเลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบ ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับนะครับบริษัทเองจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องชี้แจงให้กับประชาชน นะครับแล้วก็สมาชิกนะครับ ที่ได้รับผลกระทบทั้งหลายนะครับโดยบริษัทเองมันไม่ได้รับมองแค่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบริษัทเท่านั้นนะครับแต่ผลกระทบเหล่านี้เนี่ยครับมันอาจจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมขายตรงทั้งระบบด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองบริษัทเองให้ความสำคัญนะครับและบริษัทเองก็จำเป็นที่ต้องปกปักรักษาอุตสาหกรรมนี้นะครับให้เป็นอุตสาหกรรมที่ อาจจะเป็นรักษาภาคเศรษฐกิจขายตรงเนี่ยนะครับให้มันยังคงอยู่นะครับสืบไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่บริษัทเองได้มาร้องเรียนนะครับก็ เพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมความโปร่งใสแล้วก็เพื่อให้อุตสาหกรรมขายตรงเนี่ยนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่มีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับต่อประชาชนและผู้บริโภคทั่วไปด้วยและกรณีที่มีผู้กล่าวอ้างนะครับและนำพา ผู้เสียหาย ที่จะมาร้องเรียนนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย ให้กับ ธุรกิจ Topup ทูริช รวมทั้งสมาชิกทั้งหลาย และขณะนี้นะครับทางบริษัทเองนะครับก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับกับผู้กล่าวอ้างทุกคน นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับนอกจากทางบริษัทเองนะครับจะฟ้องจะจะฟ้องร้องนะครับใน ข้อหาหมิ่นประมาทแล้วนะครับเชื่อว่าสมาชิก Topup ทูริช ทั้งประเทศนะครับที่ได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับก็จะดำเนินการ แจ้งความฟ้องร้องนะครับ ยังสถานีตำรวจที่ สมาชิกท่านนั้นนะครับมี ถิ่นพำนักพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับก็อันนี้ก็ จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินการกับผู้ที่กล่าวอ้างแล้วก็ทำลายทำให้เกิดความเสียหายกับ Topup ทูริช ครับ